เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาช่องช่อง JKR Studio นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves หรือ Dungeons and Dragons เกียรติยศในหมู่โจรนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเป็นหนังที่สร้างมาจากเกมนะครับผมแต่ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมก็คนที่ไม่เคยเล่นเกมจะดูรู้เรื่องไหมผมบอกเลยนะว่าดูรู้เรื่องอย่างแน่นอน เพราะว่าเนื้อเรื่องดูง่ายดูเพลินๆนะครับผม มีความเป็นแอคชั่นแฟนตาซี ภาพสวย ซี จี นี่คือแบบสุดยอดเลยครับ และเรื่องนี้มีทั้งมังกรเวทมนต์คือแบบเท่จัดอะโคตรเท่เลย ตัวละครแต่ละคนก็มีพลังไม่เหมือนกันนะครับผม มีความเก่งแตกต่างกันไป แต่คนที่ชอบที่สุดเลยคือดอริกและไซมอนนะครับผม ดอริกนี้จะมีความสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะ คือแบบเท่จัดอะแปลงเป็นตัวอะไรก็ได้อะโคตรเท่เลย และไซมอนมีพลังเวทมนต์นะครับผม ผมบอกเลยนะสองตัวละครเนี้ยเท่สุดในเรื่องแล้ว <laughs> ผมชอบมาก และสิ่งที่ทำให้ผมชอบเรื่องนี้มากขึ้นเลยคือฉากแอคชั่นนะครับผม มันอลังการมากๆ ใส่ความแอคชั่นเข้าไปในเรื่องได้ดีนะครับผม และมีมุกตลกให้ขำพอสมควร ทำให้ขำได้หลายฉากเลยนะ ยิ่งฉากไคลแม็กซ์นี่เป็นอะไรที่มันมากๆเลย มีการเล่นเกมเหมือนเขาวงกตกันด้วยนะครับผม โดยรวมก็เป็นหนังแอคชั่นที่ดูดีเรื่องหนึ่งเลยนะ ก็มาพูดสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบกับเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ผมว่าช่วงต้นเรื่องอ่ะมันดำเนินเรื่องช้าไปหน่อยนะครับผม มันชวนให้น่าเบื่อพาง่วงนอนนะครับผม แต่พอมากลางเรื่องทำสนุกขึ้นมากๆเลยนะ ดูเพลินดำเนินเรื่องได้ไหลลื่นมากขึ้น ถ้าพูดง่ายๆเลยว่าเรื่องนี้สนุกไหม ผมบอกได้เลยว่าสนุกมาก คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับผม ความรู้สึกหลังชมผมเป็นยังไงนะครับผมก็สนุกมาก สนุกจริง มีความเป็นแอคชั่นแฟนตาซีได้ดีมากๆเลย มีการผจญภัยนะครับผมก็เอาคะแนนผมไปเลยแล้วกันนะครับผม แปดจุดห้า เต็มสิบ นะครับผมปรบมือปรบมือปรบมือ เยอะมากๆเลยนะ แปดจุดห้า เต็มสิบ ถือว่าเป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีที่ผมชอบมากๆเรื่องนึงเลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมชอบไม่ชอบกับเรื่องนี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม กดกระดิ่งเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนขึ้นมาคนแรกเลยนะครับผมจะได้กดเข้ามาดูคนแรกเลยนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย